สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน trick บน Facebook นะฮะซึ่งก็ได้ไปเรียนรู้อะไรมาบางอย่างนะก็เลยอยากเอามาแชร์แบ่งปันกันครับ หาพื้นที่ว่างๆนะแล้วคลิกแล้วก็ ดูรหัสต้นฉบับนะวิธีนี้เป็นวิธีการหาว่าใครส่อง Facebook เรามากที่สุดนะ หรือว่าอาจจะไว้ค้นหาแฟนๆที่เอาไว้ดูเราบ่อยๆก็ได้นะกด Ctrl F โผล่ขึ้นมาครับ Ctrl บวก F นะฮะ แล้วกด ตีนกานะฮะ ฟันหนู2ตัวเฮ้ยเยอะๆเอาใหม่ครับตีนกา เฮ้ยเอาใหม่ตีนกาครับฟันหนู2ตัว L ตัวใหญ่ I S T นะฮะก็จะได้ตามนี้เลยครับ ทีนี้ เรามาดูกันตรงรายชื่อ list ตรงนี้ครับนี่ทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเลขเนี่ยฮะ เราเลือกมาอันนึงครับนี่สมมุติผมจะเอาอันแรกเลยนะครับ อย่าไปก๊อปทั้งหมดนะก๊อปแค่ก่อนจะถึง-2นะฮะสมมุติอันนี้มันจะมี 100065920622808 ก็ก๊อปมาแค่นั้นครับนะก๊อป แล้วก็ย้อนกลับไปตรงในหน้าของเรานะ ก็ลบ ไอ้ตรงนี้ทิ้งครับแล้วก็พิมพ์ เลขกด Ctrl บวก V นะฮะลงในที่ที่เรา ในตรง URL ครับพิมพ์ลงไปนะฮะแต่ไม่ต้องลบนะครับไปตรง facebook.com/ นะครับอย่าลบนะฮะ วิธีการ copy ครับก็คือกด Ctrl บวก C เพื่อที่จะ copy นะฮะแล้วก็กด Ctrl บวก V เพื่อที่จะ paste นะฮะ Enter ลงไปครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าใครแอบดู Facebook ของผมมากที่สุดนะบุคคลคนนี้เป็นคนที่ดู Facebook ของผมบ่อยมากที่สุดเลยนะ โอ้โห ใช่แน่นอนครับใช่แน่นอนไอ้นี่เป็นเกย์บ่นี่ มาอ่านมาดูหน้า Facebook กู นะฮะสำหรับวันนี้โอเคซีโอเค yesterday นะสวัสดีครับผมบ๊ายบายไป